ของตัวเอง ช่วยให้ตัวเองหน่อยแล้ว เสร็จแล้วเป็นมรดกโลกผมก็ไปดูมาว่าบาเชียงเลยโอเคปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ภูพระบาทเพิ่งได้รายได้การท่องเที่ยวแค่ สามพัน กว่าล้านผมบอกเลยเป็นนายกเมื่อไหร่ทูตท่องเที่ยวชื่อพิธาเพิ่มขึ้นสามเท่าสี่เท่าห้าเท่าฟันธง ผมไปดูมาในแผนที่เห็นอุดรธานีอยู่ตรงนี้เห็นหลวงพระบางพี่น้องลาวอยู่ตรงนี้เห็นฮอยอานเวียดนามอยู่อย่างนี้รอเท้งเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อไหร่ผมเชื่อมสามประสานเป็นไตรเมืองมรดกโลกไปเลย แต่ตอนนี้ขอให้เขาเตรียมพร้อมก่อนว่าทะเลบัวแดงเนี่ยกำลังจะมาแล้วเนี่ยคนจะมาเที่ยวเนี่ยเดี๋ยวต้องเตรียมรถเมล์ไฟฟ้ามาเตรียมรับน้องท่องเที่ยวให้พี่น้องประชาชนแล้ว ที่พร้อมไปมากกว่านั้นคือการทำงานเตรียมงานทีมสจ ทำงานแบบซุปเปอร์ท้องถิ่น บอกเลยว่ากุมภาวาปีนี้จอกหูหนูยักษ์นี่แกต้องจัดการไม่งั้นคนจะมาท่องเที่ยวมีแต่วัชพืช ไม่มีคนดูแลแกบอกต้องการถ้าจะไปที่หนองหานบอกเลยไร่อ้อยตั้ง หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่มีโรคใบขาวอ้อยเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์ในการตัดอ้อยแกต้องไปช่วยเขาวังสามหมอผู้ป่วยยาเสพติดเยอะมีเป็นพันๆต้องไปช่วยบำบัดเขา นายูงมีผู้ป่วยติดเตียงเยอะต้องมีสาธารณสุขไปช่วยนี่สี่ห้าจังหวัดทำการบ้านมาเรียบร้อยแล้วแกลงเป็นรายอำเภอ แกไม่เอาเป็นจังหวัด ไปมาก็หมดแล้วเนี่ย นี่คือความชัด และความพร้อมที่หาได้ ในหมายเลขหนึ่งและหมายเลขหนึ่งทนายคณิสรนานครับพี่น้องครับ คำถามสำคัญ คำถามสำคัญคือ พี่น้องชาวอุดรพร้อมหรือยัง เขาอะชัดแล้วพรรคประชาชนอะพร้อมแล้วพี่น้องชาวอุดรพร้อมที่จะเปลี่ยนหรือยัง พอกันทีกับสิบสองปีที่ผ่านมาเปลี่ยนจากอดีตที่จำเจเป็นอนาคตที่จริงใจได้ไม่ได้ เปลี่ยนได้ไหมจากการเมืองกลับไปกลับมาให้กลายเป็นการเมืองตรงไปตรงมายังไงยังไงได้ไหม พร้อมหรือยังกับการเปลี่ยน ให้อนาคตในการทำงานเป็นทีมให้มีสจสี่สิบกว่าคนสอบจสี่สิบกว่าคนทำงานเป็นทีมคู่กับเขาให้อุดรก้าวไปสู่ข้างหน้าเสียทีหนึ่ง เปลี่ยนแล้วให้โอกาสเขาเหมือนอย่างที่พี่น้องชาวกุมภาวาปีเคยให้โอกาสผม แต่ผมไม่มีโอกาสที่จะได้ทำแบบนั้น ไม่ได้มารับใช้พี่น้องอย่างที่พี่น้องเคยให้เจตจำนงมาขอโอกาสแบบนั้นให้พี่ชายของผมทนายคณิสรได้ก็ได้ครับพี่น้อง ถ้าได้เรามาย่อประเทศไทยอยู่ที่อุดรธานีไปด้วยกันยี่สิบสี่พฤศจิกาเข้ากุหากาเบอร์ กาเบอร์ กาเบอร์ พรุ่งนี้เราเจอกันอีกหนึ่งวันครับขอบคุณมากครับ